สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะมาทำส้มตำค่ะ มาทำตำไทยกันทุกคนมาดูว่าจะอร่อยจะรอดหรือเปล่าไปเดี๋ยวฟิล์มไปเตรียมของกันค่ะ นี่ก็เป็นของที่ฟิล์มซื้อมาจากแมคโครนะคะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มไปเตรียมของก่อนนะคะ เตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำไทยกันเลยค่ะทุกคน ฟิล์มก็จะใส่นะคะ จะมี พริกค่ะทุกคนใส่พริกไป ก็กะกะเอาค่ะ ตามความเผ็ดนะคะ ฟิล์มก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วฟิล์มก็จะใส่ผงชูรสนะคะ เป็นการตำส้มตำครั้งแรกของฟิล์มเลยทุกคน ปกติทานอย่างเดียว แต่ไม่เคยตำ ก็ลองไปแบบ หาสูตรในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ ก็เลยลองมาทำดูทำตำไทยก่อนเพราะว่าแฟนชอบกินตำไทย และมันก็เป็นตำที่ไม่ได้ยากค่ะ ก็เลยลองทำดู โอเค เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บพิมจะใส่ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองมาชิมกันว่ามันหวานเกินไปหรือเปล่าเนาะ ใส่ประมาณนี้ดูก่อน แล้วก็ ใส่น้ำปลาค่ะ นี่ก็กะกะเอานะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ เดี๋ยวใส่น้ำมะนาวด้วย เดี๋ยวละลายให้มันเข้ากันก่อน โอ้ยหอม น่ากินมากเลยอะขนาดยังไม่เห็นเส้นนะเนี่ย นี่ใส่เข้าไป ละลายละลายละลายมันก่อน บอกเลยนี้เป็นครกแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มจะใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ นี่ แล้วก็ ใส่กุ้งแห้ง ก่อนนิดนึง มันก็ไม่รู้ว่าจะถูกจะผิดนะ แต่มันต้องลอง ตำแล้วก็ลองชิมดูว่า มันจะได้ไม่ได้ มันจะรอดไม่รอดทุกคน โอเค เดี๋ยวฟิล์มใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ นิดนึง ก็ใส่มะเขือเทศ โอเค ใส่แครอทลงไป แล้วก็เดี๋ยวใส่เปลือกมะนาว ใส่ไปสักประมาณ4ทีให้มันได้กลิ่นมะนาวอ่ะ ดูก่อนนะ ลืมใส่อะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่น่ามีแล้วล่ะทุกคน โอเค สุดท้ายเราก็ใส่มะละกอนะคะ พระเอกนางเอกของเราวันนี้เลย พิมพ์คู่กันนะ โอ้ยหอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวตักใส่จานกันค่ะ ค่ะ มาเดี๋ยวให้ แฟนชิมดูก่อนเขาเป็นคนชอบกิน ตำไทยมาก ไม่รู้จะถูกปากเขาหรือเปล่านี่กะแบบตำแบบไม่ชิมเลยนะ
แมว
<laughs> ดูมันจะอร่อยหรือเปล่า
เป็น
ไหนมาลองดูสิอ่ะช้อนหน่อย ช้อนก็ได้ ให้ลูกก็ได้
เอาลองชิมดู อ่ะ เอาไก่ไปน้องอลิน มาพี่เหมียวไก่ไหม เป็นไงรสชาติ
ไม่หรอก
อืมอร่อย
เอาตามความเป็นจริงอย่ามาอย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบเรา
ทำไมหรอ
ต้องลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อืม อร่อย
มันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ มันขาดอะไรไหม
เค็มน่าจะขาดหวานอีกนิดนึงมั้ง
หรอหวานอีกนิดนึงหรอ
อืม ถ้ามีหวานอีกนิดก็จะครบรส
เดี๋ยวเราลองชิมฝีมือตัวเองก่อนนี่แบบ
อืม
ไอ้เสือเผ็ดเผ็ดนี่
ตำแบบไม่ได้ ชิมเลยนะคือกะแบบตามที่ดูในสูตรในอินเทอร์เน็ตมาเป๊ะๆเลยว่าไม่อยากจะชิมไงอยากลองว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
อืม อืม อืม
เปิดยังไงอ่ะ เปิดไม่เป็น
เป็นไงส้มตำ
อืม
เพราะว่าขาดหวานไปนิด
เออมันก็ยังขาดหวานไปนิดนึง แต่มันเหมาะกับคนที่ไม่กินหวานไง
ไม่ต้องการความแซ่บ
ต้องการความแซ่บ
อืม
โดยรวมก็ถือว่า
อืม
ไม่แย่เนาะ
อืมไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่พอกินได้
อืม เพิ่มหวาน
มันเป็นการตำครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่เคยตำมาก่อนเลย
เพิ่มหวานอีกนิดก็โอเคนะ แล้ว
อืม
ถ้าเผ็ดอีกนิดก็ แซ่บเลย หวานกับเผ็ดอีกหน่อย
อืม มาเดี๋ยวลองให้คนนี้ชิมสิ คุณลูกหมีอะชิมสิ
ชิมด้วยได้ไหม
หนูอยากชิมเหรอ
ไม่เคยชิม
มาแล้วอธิบายตามความเป็นจริงให้ฟังหน่อย เร็วๆจะได้ฉันจะได้แบบ ฟังคำวิจารณ์หลายๆคนเนี่ยจะได้มาปรับไง เป็นไงคะ มันขาดอะไรคะ
อยากได้หวานนิด
อ๋อหวานอีกนิดนึง มันไม่หวานใช่ไหมลูกมันเผ็ดไปไหมสำหรับหนู จืดใช่ไหมเผ็ดอีกหน่อยได้อยู่ โอเค สำหรับพวกแรกมันก็ไม่แย่เนาะ
อืม
นี่สนับสนุน โดยการซื้อไก่มากินกับส้มตำด้วยจะได้อร่อยอร่อยทุกคน เอาละเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวฟิล์มจะลองตำไทยแบบ
ขอเข้าคลิปด้วยได้ไหม
มาสิ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยฟิล์มจะลองทำตำไทยแบบใส่มะขามเปียกดูนะ อันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ สูตรมะขามเปียกจะเป็นอีกสูตรหนึ่งจะลองทำดูเป็นตำไทยเหมือนกัน แล้วไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวก่อน มีปิดกล้องหน่อย